ขอแนะนำคนละคุ้มดีลใหญ่ สาม เด้งจาก foodpanda ที่จะทำให้คุณประหยัดและอิ่มสุดๆไปเลยสำหรับการสั่งอาหารใน foodpanda เพราะว่าสามารถใช้ได้หลายๆดีลพร้อมการช่วยให้คุณลดได้ถึง สาม เด้งประกอบไปด้วย เด้งที่ หนึ่ง ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จากร้านค้าที่ร่วมรายการมากมาย เด้งที่ สอง ให้ใส่โค้ดพิเศษสำหรับชาว Bacon Time ที่ขึ้นบนหน้าจอที่จะให้คุณลดไปอีก หนึ่ง เด้ง เด้งที่ สาม สำหรับสมาชิก Panda Pro เขามีสิทธิ์ให้ส่งฟรีได้ถึง สิบ ครั้งต่อเดือน ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ครบทั้ง สาม เด้งแบบเนี้ยชวนเพื่อนมากินด้วยกันได้เลย เพราะได้ทั้งเยอะและคุ้มสุดๆไปเลย
เบคอนไทม์สี่คนแบบไม่มี kill feed
มาเงียบๆผู้ชมฮะเจ้าหมูสีเขียว
โอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อแล้วแคทด็อกโดนเปิดจากออนเซนจังหวะนี้ควินโดนระเบิดมาเอลซีระเบิดเก็บแคทด็อกจากเกมไปแล้วไหลขวามาได้ฮาร์โดนน็อกที่สองจากอ้ามาตายแล้วพูดพูดปั๊บ kill feed ขึ้นปุ๊บสเปซสวนกลับมาเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ปะทะกับแฟลตเลยครับ
เสียจังหวะนี้ผู้ชมครับยังดูพื้นที่ดูลาดเราอยู่แล้วดูจะดันใส่ฝั่งตัวเต็มครับอ้ำซ้ายครับเก็บทีเซอร์ออกเกมไป โจเซฟวนหลังหินมาแล้วเต็มล้อมหายหนึ่งครับเอสสิบครับปาดฟินออกเกมอีกมุมหนึ่งน้องบีมครับไปเปิดน็อกซีแซจังหวะด้านแล้วไฟไล่หลังหินไปก่อนครับเอสสิบ
เล่นไม่ได้โจเซฟต้อง rotate กลับไปครับผมกับไมโลสองคนเหลือสิบทีมยี่สิบสี่อะไรครับผมนอกวงยังมีจุ่มอยู่อีทูนายฮะกับทางด้านของชาร์เปอร์แล้วเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์เดินสี่มีเกี้ยว
เนตมอแมน ขอชามหนึ่งผู้ชมฮะ
นั่นมันฉายครับผมแล้วสี่แสงน้องปูตนไดฮาร์ไหลตายเป็นศพอ้ำสไตล์แล้วปิดงานเฮลจบอันดับที่สิบครับ
แล้วดู ภาพมาแล้วเฟสแคนโทนี่เคครับไม่ไปเก็บเอาเกมหนึ่งสเปนมาหลังแตกจบอันดับเก้าครับวาระ esports
ไม่มีคิวด้วยเกมนี้วิกฤตแล้ว
ตึมจัดนะครับเข้าหลัง
น้องบีม น้องบีมค่อยๆเนียนมาแล้วยังไงเชอร์เตียไปเก็บโจเซฟแล้วเป็นเบียร์สิบเอ็ดได้เจอลาเดลเกมไปชาร์เปอร์จบอันดับที่แปดเลยครับ
เข้าหลัง แปดคิวจงมาตัดภาพมาแฟดจบจนได้ครับเต็มรวบสี่ใส่แล้วน็อกสองให้สิบออนเซนน็อก เฮ้ยนี่เข้าหลังนี่บอกแล้วเต็มจะหมดโอ้โหรับเต็มเต็มครับเนี่ยลูกนี้จากนายน้อย
เฮ้ย หมด เหลือคนเดียวเป็นมอแมนนะผู้ชมนะเบคอนไทม์
แล้วมอแมนไม่ไหวครับผู้ชมครับโอ้โหมาวูบเดียวครับ เจ็ดคิวครับภายในเฟสเดียว คือเฟสโซนที่วิ่งครับเฟสที่หก
เงียบมานานนะพี่ดิวนะเบคอน
โอ้เปิดทีบอกเลยว่ามารวมชุดเป็นกองชุดผู้ชมตัดภาพมาเฟสแคนบอกเลยว่า
โอ้เงียบมานานไม่ได้ตามเทนะ
เฮ้ยแล้วมันเดินทำมานานนะ
เฟสแงนบ้านอยู่ในวง
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วเอ้าปีนเข้าบ้านทันตรงนี้
อุ้ยแล้วเนินหน้าบ้านของเบคอนเล่นได้ไหม
แล้วเฮ้ยชาเวสนอนนอนยึกยักยึกยักอยู่ เกมนี้ก็เฟสแคนจะมาแล้วดูยังยึก
อุ้ยพี่ดิวไทยแวมไพร์
ยังยึก ต้องครับ
ผมเบคอน
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
เอาแล้วดิเซิร์ฟวินใครตามเราหวาน
เดี๋ยวผมบอกนะ
เออ
บอกเลยว่าแบบหวานแหววแก้วมังกรอ่ะอันนี้นะฮะ
เฮ้ยเหมือนเดิมเลยนะ
ต้อง
ต้องเปลี่ยนละ
หายากแค่นี้คนคุยอ่ะ
ไม่ มุกมุกหมายถึงมุก เออ
เรียกว่าผิดตับก็ได้
แหม คนใหม่มาคนเก่าไปครับตรงนี้เบคอนไทม์
พูดว่าอะไรเนี่ย
เรียบร้อยอินตูนายจบอันดับที่สี่ปั๊มยามานานๆเฮ้ยปั๊มยามายาวมากครับผมสำหรับบัวลอย
แต่ จำได้ว่าก่อน ต้องกล้องตัดมีแค่หนึ่งชิ้นเองนะบัวลอย
น่าจะไปเก็บจากตะวันเย่
อ๋อศพโดนศพอยู่ในบ้านนะฮะ
อ่า เรียบร้อยครับ
แล้วดูครับเป็นพายจบอันดับสี่
ยังยังยัง ยังอยู่ยังอยู่
โทษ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 
อีตูนายสี่
เบอร์นิดนึง
แม่เบอร์อะไรฮะ
เบอร์รักแถบครับ
เหลือจะชื่ออะไรแล้วจะเวฟ
เฮ้ยนอนนอนเฮ้ยเว็บ
คานมา
เว็บบอกว่าเลย สองต่อแปดเว็บบอก
แต่หน้าต่างเปิดมาตรงนี้เป็นเอ็ดโดนจั่ว
แม่ ยึกยักยึกยักแล้วโดดยึบยึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเข้าสโมกแล้วเว็บนอนน้องชาย
และเห็นครับผมอัมสไตล์ไอเก็บฟุกเชสออกจากเกม
เรียบร้อยครับแม่ แล้วอาละครับอิตาเลียจั่วได้น้อยไปหนึ่งเนี่ยจากเชอร์ตี้เข้าบ้านไกลไปก่อนแล้วผู้ชมครับไม่มีใครอิตาเลียโรเตทบ้านทัน
โอ้แล้ววงออกบ้าน
แล้วดูเฮ้ยไฟไล่อย่างนี้โทนี่เค เผาทั้งเป็น ยังไม่โดนแล้วจั่วข้ามมาโทนี่เคยังจั่วสโมกยังจั่วอยู่ เดี๋ยวโดนสวนมุมโทนี่เคต้องเข้าบ้านก่อนผู้ชมครับอีกมุมหนึ่งก็ต้องฝั่งอิตาเลียกับน้องน้อยได้
เอา ออกจากเกมเลยครับนายน้อย
เรียบร้อยเลย
สามสี่หนึ่งเบคอนไทม์อยู่ในวงแต่เล่นไม่ตัวอะไรครับสี่ต่อสามโอ้พี่ดิวว่าไงท่านผู้ชม
เรียบร้อยครับ โอ้เวแคนเวแคนจะมาเฮ้ยแล้ว
เฮ้ยโดน
โอ้โหเกมเซนตรงนี้เกลล่าตรงนี้ไอไปหวันครับผู้ชมครับสองสี่
โอ้ตอนนี้เค
ให้ดูสองสี่
เซนเกมจริงฮะ
เทอร์ตี้กับอัพสตาร์ตรงนี้เดินใส่ตัวที่เคฟักมาแล้วได้หนึ่งกับสิบเอ็ดท้ายเรียบร้อยเฟสแค
เรียบร้อยเฟสแคน
น
ตามเข้าไปนานครับ
เลยนะถ้าลื้อถูกบ้านเอาแล้วครับเจอตี้ซัดก่อนหนึ่งตัดดีแล้วหายเลย
เอา โอ้มุมนี้ใกล้มากนะท่านผู้ชมมาดูเหมือนไกลจะได้ไปลุ้นรอบ grand final เยอะๆนะครับผมไม่พลาดแล้วไดฮาร์ดขับรถมาตรงนี้เจออัลตายกดมาขาดกี่เม็ดสองเม็ดจะน้องดาวแล้วระเบิดลูกนี้หยอดเข้าหลังสมองไม่ทันไอเฮช็อตได้สวนกลับมามันจะไม่เข้ามาแล้วมุมข้างของเชอร์ตี้เก็บอีกหนึ่งครับผมไดฮาร์ดเราจะเกมไปแล้วครับโอ้โหเดือด
เอ้า โอ้โห แล้ว
สุดๆครับผม
ต้องทิ้งครับแล้วจังหวะไล่มาเชอร์ตี้ดูเขาจะไล่สุดหรือเปล่า
อ่า
จังหวะกำเหรียญเมื่อกี้มุมข้างมันเปิดครับยิงทะลุมาจากเมกามาแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวแล้วผู้ชมครับไม่มีจังหวะให้ซ้ำครับ
อืม
เอวเลือกถอยทันทีตรงนี้ผู้ชมครับเสียไปหนึ่งครับจังหวะไดฮาร์ดไปจอดรถหน้าเนินครับ
โอ้จะเดินยังไงต้องมีสโมกหนากว่านี้
โอ้สโมกวอลแล้วจั่วข้ามทุ่งไปก่อนครับตัวที่เคออปชั่นเหลือไหม
บูโซนบีมาสโมกต้องหนาต้องหนากว่านี้แล้วไดบายไดบายเลยหรือเปล่าท่านผู้ชมมาเบคอนไอแม่เบรกไว้ด้วยแกเนต
แล้ววิทเลสไม่โดนเน่แล้วเราสะบัดริบไฟมาโดนหลังยิงเข้าหนึ่งก็ปอนไซน็อก
ไม่ไหวฮะ
น็อกสองโอ้โหแล้วน็อกสามมาเรียบร้อยจบอันดับแปดเล่นมาแทงจริงครับ
หลายทีม ที่ผมพูดไว้จะได้ไปดูถ้าเล่นช้าเป็นได้คิวจริงแต่ว่าเข้าไปลำบาก
โดนดักถูกต้องครับ
นอกจากเป็นเนินข้างบนแล้วโดนทีมอื่นยิงด้วยครับ
อินฟินรอฉกรอเก็บรอตามตัดภาพมาเบคอนตีใส่เอฟซีผู้ชมครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหฉลาม โดนหมูกินคุณเฟรมผู้ชม
ตีมาแบบเนี้ย บุรีรัมย์หวานเจี๊ยบ
บุรีรัมย์บอกแล้วเดมไฟเอาโดนเนี่ยอีกหนึ่งลูกก่อนจากโอ้โหแสบจริงๆแต่เอานี้โอริโอครับเก็บปอไซออกเกมไป
ขยับเข้ามาแบบนี้โอนิกโดนจัดให้จากป๊อปและเจอตี้เก็บมาเคลลี่ผมพาเลทนี้หายสอง
ป๊อป แต่ว่าคิวเป็นของใครเอ่ย
หมดไหม
เป็นเชอร์ตี้นะได้ไป
เหลือหนึ่ง
เอาฮะโอนิกเหลือแค่คนเดียวครับเป็นซีสกายโอลี่แล้วยังไม่ได้เข้าวงด้วยนะ
ครับผม
ช็อตตรงนี้แล้วคอนเซปต์ไปได้นายน้อยเปิดมุมใกล้กันก่อนแล้วฮะสองทีมเอาฮะไอเวชชลบุรีต้องเริ่ม move อีกหนึ่งครั้งครับผมแต่ตอนนี้น่าจะไปชนบ้านอีกหนึ่งทีมนะ
ครับ
ลากมามุมนี้โลแกนกดใส่ท็อปปี้แล้วก็โดดลงน้ำซะเลย
เอาเลยครับผมเหลือเจ็ดทีมยี่สิบ alive ครับโรแกนเดินต่อมี smoke หนามากตรงนี้แจ๊สเปอร์ไหลเข้ามาแบบงงๆ
เฮ้ยแล้วขับชิวเลย
แล้ววนกลับมากำลังจะแม่ไม่ล่วงครับผมอิเมล่าโดนบูโซน็อกดาวน์ไปแล้วสเปซคุณสี่ลากมารถยังเยอะอยู่ครับผมเอสซีแล้วเมล่าโดนเก็บเกมโดยเวลมอส reload หนึ่งหนึ่งที
หนึ่งเดือนเลย
เห็นตัดภาพมาเจอตี้สเปซแม่ไม่ได้ครับผม
เอาฮะเชอร์ตี้กดยาวๆครับผมแล้วมุมนี้นูซี่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้จะพยายามจะมาถมเนตนะแต่ว่าปอนไซกดใส่ซีสกายโอลี่ยังเหนียวอยู่ปิดในหน้าของซีสกายโอลี่เรียบร้อยฮะโอนิก esports จบอันดับที่เจ็ดครับมีสี่ kill
เอาแล้วครับผมตรงนี้สิบเจ็ดคนรอวงอัปเดตในเฟสต่อไปเชอร์ตี้สแปมรัวๆเลยฮะ smoke หนาแค่ไหนไม่รู้แต่ที่เล่นของเอเอสเล่นยากครับผม
โอ้โหดูฮะโดนกดยับยับเลยอุ้ยแล้วโดนด้วยฮะแล้วเชอร์ตี้ส่งน็อกดาวน์ไปแบบนี้สแปมที่เดิมเอาแล้วดิบันเทิงครับมุมนี้แล้วนูซี่ไปได้ล็อบบี้ครับผมคนเดียวตรงนี้แล้วเรียบร้อยฮะโดนสวนมาจากอาร์มครับผมจบอันดับที่หกครับ The Infinity
ใช่ครับผมห้าทีมครับผมสิบหกชีวิตทีมที่น่าจะมีโอกาสคว้าไก่มากที่สุดเกมนี้น่าจะไม่พ้น
ครับ
bacontime
อืมมุมเดียวสี่คนนะแล้วเรื่องปกติแล้วเนี่ยชอบจะเนตเข้าไปในสโมกกันนะแล้ว บอลไซยังเหนียวอยู่
คือจังหวะขานี่ต้องโอ้โหเอามาตายจั่วโดนหนึ่งฮะ
เอาแล้วดิ โดนสองโดนสามหรือเปล่าสามเลยฮะเหลือป๊อปคนเดียว โอ้โหจะเนียนๆเข้ามาแต่ว่าเขาเช็คกันหมดเลยแล้วอัมสไตล์ไปได้ เอ็น ซี ทู
กวาดลานเลยฮะ สามทีมาแล้วผู้ชม
ยังไง
เอ็ม เอส ซี บอกไปยังไงแบบนี้
แล้วเวลบอสเอามาหนึ่ง ยังไงฮะเชอร์ตี้จะไหลออกมาปิด
โอ้ บ้านต้องโอ้โหเบคอนนำหวานเลย เค เอ็ม เอส ซี เสร็จ
โอ้แล้วเป็นคิวให้กับทางด้านของ bacontime แล้วแล้วนี่ฮะ เอ็ม สิบหก ได้ไปเหมือนกันแล้วเอ้ย
หมดครับเอ็ม เอส ซี ไม่ไหวจริงๆฮะพื้นที่มันโล่งไปครับ เอ็ม เอส ชลบุรีจบอันดับที่สี่ครับผมอันดับที่สามจะเป็นใครไม่รู้ได้ไอเฮช็อตใส่คอนเซปต์และ
เฮ้ยแต่ว่า ไอเทด
เอ็ม สิบหก เทรดขึ้นมาเป็นไออาร์มสไตล์น็อกดาวน์ไปด้วยครับ
โอ้ยแล้ว bacontime จบอันดับที่สามเลยฮะ
เฮ้ย
เค โอ จี เดินเคลียร์
แล้วบางเกิดอ่านฟีดไหมล่ะถ้าอ่านฟีดรู้เลยว่าเหลือคนเดียวที่ยืนอยู่
โอ้ ออกมาก่อนแล้วมุมนี้ใครไปได้นะหน้าของนี่ไง จี แซด ที่ผมไม่ได้มาแครี่น็อกดาวน์ไปสองคนของเมจิกก็ไม่หยุดยิงเหมือนกันเฮ้ย
ห้องน้ำนี้
เบลมอส
ห้องน้ำอ่ะแล้วเบลมอสเห็นแล้ว
อ้าว เรียบร้อยหรือเปล่า
ระเบิดมีไหมไอ้
พอดีเป๊ะปุ้มโอ้โหหายเลย
เป็นนายน้อย
ผู้นายน้อยนะออปชั่นเอาจัด
เฮ้ยอย่าบอกนะได้คอนเซ็ปต์
เกือบไปหน่วงนานไปหน่อย
แต่ก่อนนะคุณอาร์ต โจมาแล้วสโมกปิดข้างหน้าแล้วมาแค่ที่โดนซัมเมอร์เกมโดย
มาดิ
จี แซด ครับ
แล้วเนตลูกนี้นายน้อยอุ้ยโดนสวนมายังไงแล้ว เอ สิบหก สวนคืนเหมือนกันเนตลูกนี้คอนเซปต์พอดีคำนายน้อย
หาสองครับเหลือเชื่อ double nade
โอ้
อุ้ย
option ของนายน้อยนะยังไงฮะเหมือนจะยังมี
เพิ่มได้ เอสิบหกอีก
option อีกด้วยนะนายน้อย
ใช่ครับผม แต่เอ้ย
แมนครับผม smoke smoke
อ๋อตกใจ
โอ้โห นิ่งมาพอดีคำเลยนะแล้วเนตโอ้โหไทเกอร์
แล้วโอ้โหไทเกอร์เจ็บมาก
เอาแล้วดิ
แล้วสแปมมาเจฟเนี่ยออกแล้วฮะโอนิกเล่นไม่ได้ครับผมต้องลาก rank point เท่านั้นแหละครับขึ้นมาก็โดนหลายทางครับ
ใช่ฮะแล้วลากมาตรงนี้โดนหนึ่งโดนสอง
ยิงมันจัดแล้วก็ได้โอ้โหไปตัวไหนจนได้โอ้โหคอนเซ็ปต์โดนเมล่าฮะเก็บออกจากเกมครับรัชช็อตมาจากเบคอนไทม์
แล้วนายน้อยเรียบร้อยก็อตซันนี่
เรียบร้อยครับคนละคิวครับกับอินฟินฮะสำหรับอ่าเคลจี
เฮ้ยไม่ได้อะไปก็อตดาดได้
ก็ด่าได้เหรอ
เฮ้ยโอ้โหจังหวะพอดีกันเลยอะแล้วออนเซนมา